สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ขอให้ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ช่องมามี Oscar มาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเช่นเคยนะ จะบอกว่าข้าวเจ้ามะลินะคะ ข้าวเจ้าก็ยังขึ้นดี และที่เพิ่มเติมมาเนี่ยสังเกตดู สอง วันเนี่ยสำหรับปทุมธานีนะคะ มาแรงกันทุกคนวันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูไปแต่ละจังหวัดค่ะ เดี๋ยวเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ ข้าวเปลือกเจ้านะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะ ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่ มื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างค่ะณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อ่า ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทจากเมื่อวานค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนะคะ แล้วก็เมล็ดยาวค่ะ สองรายการสุดท้ายนี้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกคนค่ะ ราคายังคงนิ่งและคงที่นะคะ จากเมื่อวานไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ ทุกคนดูภาพประกอบได้เลยนะคะ มองเห็นชัดเจนไหมนะคะ ไม่มีการปรับใดๆนะสำหรับข้าวเหนียวเมล็ดยาวแล้วก็ข้าวเหนียวเมล็ดคละค่ะ เป็นนาปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนค่ะ อ่า วันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์เข้ามานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ ช่องน้อยๆนะ ช่องมามี Oscar นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์เข้ามานะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆ สำหรับเสียงของมามีทำไมถึงเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่มีคนถามมา มามี Oscar เป็นหวัดนะคะทุกคนค่ะเจ็บมากเจ็บโพรงจมูกมากเลยนะคะแล้วก็แบบคัดจมูกตลอดเลยแล้วก็คันคันคอเล็กน้อยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะทุกคนเป็นห่วงค่ะวันนี้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนค่ะสาธุบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ